สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์ธนพลเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราเดินทางกันมาที่ EP ที่ 4 แล้วนะครับและตอนนี้ฮะผมอยู่ที่โครงการราชพฤกษ์ตัดใหม่นั่นเองครับบ้านหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้ฮะเป็นบ้านของลูกค้าของเรานั่นเองครับบริษัท Together Design 88 ครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมติเกิดว่านึกถึงงานตกแต่งภายใน งาน interior งานต่อเติมหรืองานเพิ่มเติม ไม่อยากให้งบบานปลายนึกถึง Together Design 88 ของเรานะครับติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับต้องบอกก่อนครับคุณผู้ชมครับว่า EP นี้เนี่ยบ้านหลังนี้ตอนนี้เสร็จไปแล้วประมาณ 95% ที่ให้ทางบริษัท Together Design ช่วยต่อเติมตกแต่งภายในให้นั่นเองครับอย่ารอช้าครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าครับไป เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ที่แชมป์อยู่ตรงนี้ครับคือห้องโถงกลางชั้นที่ 1 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะฮะว่าดีไซน์บ้านหลังนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของ classic and luxury นั่นเองนะครับเรียบหรูดูดีและทันสมัยครับคุณผู้ชมครับสีที่เขาใช้ในบ้านหลังนี้ สีที่ใช้เป็นหลักเลยคือสีขาวครับทำให้บ้านของเราเนี่ยดูสะอาด ดูปลอดโปร่ง ดูกว้างขวางอีกด้วยนะฮะเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยแล้วกันครับตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะตรงนี้เราทำการ built in ใหม่ทั้งหมดครับให้เป็นตัวกำแพงนะฮะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีชั้นเก็บของนั่นเองนะครับคุณผู้ชมส่วนตรงนี้นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือข้างบนเนี่ยเราจะติด chandelier ครับสังเกตให้ดีนะครับว่าตัวบ้านนี้เนี่ยพอเขาเน้นสีขาวไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเขาเพิ่มลูกเล่นครับด้วยการตัดขอบสแตนเลสสีทองนั่นเองครับทำให้บ้านนี้เนี่ยดูหรูหราดู luxury มากยิ่งขึ้นนะฮะด้านข้างตรงนี้ของแชมป์ที่เห็นอยู่ครับนั่นคือห้องนั่งเล่นนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องรับแขกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเดินทะลุห้องโถงมานะฮะสังเกตจากจุดแรกก่อนเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมนั่นคือ border นั่นเองหรือว่าตัวพื้นนะครับโครงการเนี่ยเขามีพื้นลายหินอ่อนครับแบบนี้มาให้เรานั่นเองครับแต่เพื่อความสวยงามครับและให้ดูเรียบหรูดู luxury มากยิ่งขึ้นดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะฮะเราก็มาทำการต่อเติมตัวพื้นตรงนี้เข้าไปเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับให้รู้สึกว่าพื้นห้องนี้เนี่ยดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนต่อไปนะฮะนั่นก็คือ chandelier ครับที่สามารถทำให้ห้องนี้เนี่ยดูสว่างไสวสวยงามพร้อมรับแขกให้กับเพื่อนๆของเราที่สามารถมานั่งปาร์ตี้กันพูดคุยกันในห้องหลังนี้ฮะรวมทั้งขอบข้างบนนะครับพอมันเป็นสีขาวอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะดูธรรมดาจนเกินไปครับแต่เมื่อไหร่ที่เราตัดด้วยขอบสีทองสแตนเลสเข้าไปครับมันยิ่งทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นครับอีกหนึ่งจุดที่ผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูฮะ นี่มาดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะครับนั่นก็คือผนังทีวีลายหินอ่อนอันนี้นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าทางโครงการของเราได้ทำการ built-in แบบนี้ครับนี่แบบนี้ดียังไงแบบนี้ดีตรงที่ว่าคุณผู้ชมสามารถหมุนให้ดูทีวีในห้องนั่งเล่นก็ได้ และตรงโซนนู้นคือห้องทานอาหารนั่นเองครับเวลาที่เรามีเพื่อนๆมาการทานอาหารกับครอบครัวนะฮะเราก็สามารถหมุนแบบนี้แหละครับหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะกลับมานั่งดูทีวีที่ห้องนั่งเล่นก็หมุนกลับมาแบบนี้โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูที่ห้องทานอาหารกันดีกว่าครับ มาครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องรับประทานอาหารกันหน่อยละกันนะครับตัว border ของเราครับต้องบอกว่ามีความ match นะครับกับห้องรับแขกนั่นเองนะครับคือลายเดียวกันเลยฮะส่วนตัวฝ้าครับคุณผู้ชมครับตัดกับขอบสแตนเลสสีทองและก็ขอบบัวลายคลาสสิกนั่นเองฮะทำให้ดูมีมิติและมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นพร้อมกับ chandelier ยาวครับที่รับกับโต๊ะรับประทานอาหารเลยนะครับและนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ฮะตรงขอบของเขาฝั่งนี้ที่เมื่อกี้ผมบอกเอาไว้เนาะว่าเราก็สามารถที่จะหมุนปึ๊บแบบนี้นี่เพื่อให้เราสามารถรับชมทีวีฝั่งนี้ได้ด้วยรวมทั้งตู้ตัวนี้นะฮะทาง Together Design 88 ของเราก็ built in ขึ้นมาตามความต้องการของลูกค้าเลยทีเดียวครับแต่ที่ผมชื่นชอบบ้านหลังนี้มากๆเนี่ยก็คือว่าหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมีอีกหนึ่งมุมครับที่เราสามารถเดินแบบยาวๆกันไปได้เลยนะฮะในบริเวณของห้องนั่งเล่นพักผ่อนชิลๆนั่นเองครับเมื่อไหร่ที่เรามีโซฟาอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็สามารถเปิดประตูกระจกแบบนี้ครับนั่งรับลมเย็นสบายแบบนี้มองวิวสระว่ายน้ำแบบนี้และนอกจากนั้นฮะอีกหนึ่งห้องที่เราสามารถเดินทะลุไปได้เลยอยู่ด้านนู้นครับตามฉันไปเลยครับ มากันถึงอีกหนึ่งโซนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นโถงสูงเรือนกระจกนั่นเองครับซึ่งต้องบอกก่อนนะฮะว่าห้องนี้เนี่ยทางโครงการเขาได้เตรียมเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับมีอยู่ในโครงการนั่นเองครับแต่ทางบริษัท Together Design 88 ของเราครับได้ทำการ built in ตู้ขนาดใหญ่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ใหญ่ๆแบบนี้ครับสีขาวเพื่อให้แมทช์กับสีของตัวบ้านนั่นเองตัดกับขอบสีทองครับเพื่อความสวยงามและหรูหราฮะอีกหนึ่งจุดฮะที่ทางบริษัทของเรานะครับทำการบุผนังทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะฮะนี่บุผนังเป็นลายคลาสสิกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับห้องนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยฮะถ้าสมมติเกิดว่าเราต้องการพักผ่อนแบบชิลที่สุดบรรยากาศส่วนตัวที่สุดเพราะอะไรครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยสามารถเปิดม่านและก็รับแสงจากธรรมชาติได้นั่นเองครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดมากๆนะฮะที่ตอนนี้หลายบ้านก็หันมาใช้คอนเซปต์แบบนี้ด้วยการเป็นห้องกระจกกว้างๆแบบนี้เพื่อรับแสงธรรมชาติประหยัดค่าไฟนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทางบริษัท Together Design 88 ของเราครับได้ทำการต่อเติมเพิ่มให้นั่นก็คือตัวหลังคาเรือนกระจกตรงนู้นนั่นเองครับเพื่อให้มันมีความ mix and match กับตัวเรือนกระจกโถงสูงนี้ครับ เอาละฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูในโซนของห้องครัวกันบ้างแล้วกันนะครับ ทางบริษัท Together Design ของเราครับ ก็ได้ทำการ built in ตู้แขวนทั้งสองฝั่งนี้นะครับ ให้กับลูกค้าของเรานั่นเองนะฮะ หลังจากที่เราเข้ามาในห้องครัวเสร็จปุ๊บ ต่อไปฮะ เราสามารถที่จะเดินทะลุออกไปได้ ในบริเวณของห้องซักล้างนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนครับว่าจริงๆแล้วบริเวณนี้เนี่ยเป็นห้องโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อลูกค้าให้โจทย์มาครับว่าอยากได้ห้องซักล้างทาง Together Design 88 ครับเลยมีการกั้นเป็นห้องขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ มีการ built in กำแพงขึ้นมาใหม่ ตัวชั้นต่างๆขึ้นมาใหม่ ตู้ขึ้นมาใหม่แบบนี้นะฮะ จริงๆแล้วถ้าสมมติเกิดคุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะ ผมรู้สึกว่าสีขาวเนี่ยพอมา match กับสีเขียวมิ้นท์แบบนี้เนี่ยมันก็ดูมีความน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เรา built-in ตู้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้ห้องนี้เนี่ยดูมีความเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ เราก็เลยติดประตูกระจกบานนี้เอาไว้ครับ ส่วนด้านนอกนะฮะต้องบอกว่าบริษัท Together Design ของเราก็เก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณนี้ฮะเรา built in ตู้ใส่รองเท้าขึ้นมาครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นจุดที่นั่งใส่รองเท้านั่นเองนะฮะเราดูที่ตัวตู้ก่อนนี่สามารถใส่รองเท้าได้หลายคู่มากๆเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งชั้นล่างตรงนี้ด้วยนะฮะก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเข้ามาดูด้านในกันบ้างแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ด้านในฮะบริษัท Together Design ของเราครับก็ได้ดีไซน์คิ้วขอบบัวลายคลาสสิกแบบนี้มาให้นะครับเพิ่มมิติให้กำแพงดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมทั้งด้านหลังฮะตรงนั้นนะฮะเราก็ทำเป็นตู้โชว์ขึ้นมาครับเอาไว้สำหรับวางของโชว์สินค้าต่างๆ หรือว่าโชว์งานไอเดียต่างๆ ก็ได้นะครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเข้ามาดูห้องนอนของชั้นหนึ่งแล้วกันครับ เอาละครับตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาดูที่ห้องนอนชั้นที่ 1 นั่นเองครับห้องนอนชั้นที่1เนี่ยก็เหมาะอย่างยิ่งนะฮะสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดให้เหนื่อยนะครับเริ่มจากตู้นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับตู้นี้เราทำการ built-in ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับมีกระจกเงาแบบนี้เอาไว้ให้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ของเรา หลังจากใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับก็สามารถส่องความเรียบร้อยได้นั่นเองนะครับต่อไปคือโต๊ะกระจกครับผมนี่โต๊ะกระจกแล้วก็ตู้โชว์นะฮะที่เป็นลามิเนตลายไม้ครับให้มันมีความ match กับตัวพื้นนั่นเองครับส่วนหัวนอนครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยทีเดียวนะฮะสำหรับห้องนี้ครับหัวนอนห้องนี้ครับเขาทำการเบิ้ลผนังขึ้นมาแบบนี้ และซ่อนไฟ LED นั่นเองนะครับเพื่อความสวยงามครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับขึ้นมาที่บริเวณชั้น 2 กันบ้างแล้วกันนะครับแต่ว่า 1 จุดที่อยากจะให้ดูก่อนนะครับเพื่อความ mix and match ของตัวบ้านนั่นเองนะฮะนั่นก็คือตัวกำแพงตรงนี้นั่นเองครับเรามีคิ้วขอบบัวลายคลาสสิกครับและด้วยความที่ว่ากำแพงเป็นสีขาวนะครับพอเราติดเข้ากับสแตนเลสสีทองมันก็จะทำให้ดูมีมิติและดู luxury มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอีกหนึ่งจุดครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโถงตรงนี้เลยนะฮะนั่นก็คือบริเวณของฝ้านั่นเองครับที่เราเบิ้ลขึ้นไปนะฮะแล้วก็ตัดกับสแตนเลสสีทองครับพร้อมกับห้อย chandelier ใหญ่ๆแบบนี้ไว้บริเวณกลางบันไดนะฮะเพิ่มความส่องสว่างเพิ่มความสวยงามนั่นเองครับ และในบริเวณนี้ครับนั่นคือโถงกลางชั้น 2 นั่นเองนะฮะลูกค้าของเราครับ request มาว่าตรงนี้อยากจะให้เป็นเหมือน feel ห้องฟิตเนสนั่นเองนะฮะด้วยการติดกระจกขึ้นมาตรงนี้ครับเพื่อให้ห้องดูกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะและนอกจากนั้นเราทำการเบิ้ลฝ้าขึ้นไปครับพร้อมกับตัดขอบสแตนเลสแล้วก็ขอบบัวลายคลาสสิกสแตนเลสสีทองนะฮะเพื่อให้มันมีความ match กับทั้งตัวบ้านนั่นเองนะครับและก็บริเวณนี้ฮะเราก็ได้ทำการ built-in ตู้โชว์ขึ้นมานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสวยงามนะครับที่ถ้าสมมติเกิดคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูอยู่แล้วอยากเอาเป็นไอเดียก็สามารถทำได้นะไปดูห้องต่อไปกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูที่บริเวณห้องนอนที่ 3 กันบ้างแล้วกันนะครับห้องนอนที่ 3 นี้บริษัท Together Design ของเราบิวอะไรขึ้นมาบ้างเริ่มจากโต๊ะทำงานบริเวณโซนนี้ก่อนเลยครับแล้วก็มีตู้โชว์ด้านนี้นะครับด้านนี้คือเราก็บิวขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับเอาไว้เป็นสำหรับไว้ทีวีดูทีวีรวมทั้งตู้ต่างๆด้วยนะครับและอีกหนึ่งจุดครับที่หลายคน request มามากๆครับว่าชอบสังเกตชอบดูหัวนอนว่าจะเป็นยังไงนี่เลยฮะตัวหัวนอนของเรานะครับคุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับว่าบ้านหลังนี้ส่วนมากนะครับเกือบทั้งหลังเลยเนี่ยเขาเน้นไปในเรื่องของสีขาวครับแต่ห้องนี้มีความพิเศษครับโดยที่เขาเอาสีชมพูอ่อนแบบชมพูพาสเทลสุดๆเลยทีเดียวนะฮะมา mix and match ครับทำให้ห้องนี้เนี่ยดูมีความหวานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับรวมทั้งลามิเนตตรงนี้ครับลายหินอ่อนตรงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าดู match กันมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ฝ้าของเราครับเราทำการเบิ้ลขึ้นไปติดกับขอบบัวลายคลาสสิกและก็สแตนเลสสีทองซึ่งก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้นะครับอีกหนึ่งจุดครับที่เราจะพาไปดูนั่นคือ walk-in closet นั่นเองครับ และในโซนตรงนี้นะครับนั่นก็คือโซนของ walk-in closet นั่นเองนะครับเราทำการบิวตู้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเราใช้บานอลูมิเนียมสีทองนะครับแล้วก็ติดด้วยกระจกลอนนั่นเองนะฮะอีกหนึ่งจุดนั่นคือบริเวณโต๊ะเครื่องแป้งครับที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะครับโต๊ะเครื่องแป้งของเขาตรงนี้เป็นกระจกเงาครับบานใหญ่สะใจสำหรับคุณผู้หญิงอย่างแน่นอนนะฮะแต่เราครับสามารถที่จะเปิดแบบนี้ออกไปเพื่อทำการรับแสงจากธรรมชาติเข้ามาทำให้ห้องของเราดูสว่างมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะครับ นี่สุดยอดเลย มาครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมครับเข้ามาดูที่ห้องนอน 2 กันบ้างแล้วกันนะครับถ้าสมมติเกิดว่าเริ่มสังเกตดีๆครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าห้องนอนนี้เนี่ยมีการใช้สีที่แมทช์ขึ้นนั่นก็คือเราใช้สีเทาอ่อนในการตกแต่งตามผนังต่างๆนั่นเองนะครับเริ่มจากจุดแรกที่เราเข้ามาครับนั่นก็คือโซนของ Walk-in Closet ตรงนี้นะฮะเห็นเลยว่าเราทำการ build in ขึ้นมาใหม่นะครับมีกระจกบานใหญ่เอาไว้ให้ด้วยมีตู้โชว์ซ่อนไฟ LED ไว้ให้ด้วยนะครับรวมทั้งบริเวณตู้ตรงนี้เหมือนกันนะครับมาต่อกันที่บริเวณของผนังทีวีนะครับเรา build in ใหม่ทั้งหมดนะฮะด้วยลายหินอ่อนลามิเนตลายหินอ่อนอันนี้นั่นเองครับพร้อมกับ top ด้วยหินสังเคราะห์ลายหินอ่อนครับเพื่อให้มีความ mix and match กันนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัดกับขอบสแตนเลสสีทองตัดกับขอบบัวลายคลาสสิกพร้อมกับซ่อนไฟ LED ไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับอีกหนึ่งจุดฮะคุณผู้ชมครับนั่นก็คือบริเวณตรงนี้เลยฮะบริเวณตรงนี้คือโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองนะครับเราก็ทำการ build in ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยรวมทั้งในส่วนของตู้โชว์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับบริเวณนี้คือหัวนอนครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมติเกิดว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะข้างหลังนี้คืออะไรทำไมดูมีระดับแบบนี้จริงๆแล้วผมต้องบอกนะฮะว่าหัวนอนนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องนี้เลยครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเปิดรับแสงธรรมชาติได้แบบนี้เลยครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสวยงามนะฮะที่ทางบริษัท Together Design ของเราได้ดีไซน์ออกมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยทีเดียวครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราจะพาทุกคนครับมาบุกที่ห้องนอนใหญ่หรือว่า Master Bedroom กันหน่อยละกันนะครับเริ่มจากพอเราเข้าประตูมาครับสิ่งแรกที่ทางบริษัทของเรา build in ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนั่นคือบริเวณตู้โชว์นั่นเองนะครับและตรงนี้ครับนั่นก็คือบริเวณหัวนอนนะครับเราทำการเบิ้ลขึ้นมานะครับและก็ตกแต่งด้วยหินสังเคราะห์ลายหินอ่อนนั่นเองครับพร้อมกับซ่อนไฟ LED ไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับและอีกหนึ่งจุดฮะคุณผู้ชมครับนั่นคือขอบบัวลายคลาสสิกครับห้องนี้เนี่ยเราเน้นไปในโทนสีขาวเพื่อให้ match กับตัวบ้านทั้งหมดนะครับจึงมีความหรูหราคลาสสิกและ luxury นั่นเองครับส่วนฝ้าข้างบนเราก็เบิ้ลฝ้าขึ้นไปครับคุณผู้ชมครับทำการ renovate ใหม่ทั้งหมด built-in ใหม่ทั้งหมดนะครับและในส่วนตรงนี้ครับผนังทีวีของเรานะครับเราก็ทำด้วยหินสังเคราะห์เหมือนกับบริเวณหัวเตียงนั่นเองเพื่อให้มีความ mix and match กันของห้องนี้นะครับอ่ะและอีกหนึ่งจุดครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติเกิดว่าคุณผู้ชมดูจากรูป 3D แล้วนะฮะตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนประตูบานเลื่อนครับเพื่อเปิดปิดไว้สำหรับรับแสงนั่นเองนะครับจุดต่อไปฮะที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะชมว่าจะสวยงามขนาดไหนนั่นก็คือในโซนของ Walk-in Closet นั่นเองครับ มาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูในโซนของ Walk-in Closet กันบ้างแล้วกันนะครับเมื่อกี้นี้ที่เห็นนะฮะคือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องนี้ครับเพื่อทำการแบ่งสัดส่วนของห้องให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่เราจะเดินเข้ามา Walk-in Closet ครับประตูเมื่อกี้ก็คือประตูสไลด์กระจกกัดลายนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการแบ่งระหว่างโซนห้องนอนและ Walk-in Closet นั่นเองนะครับในบริเวณห้องนี้ครับทางบริษัทของเราทำการบิ้วใหม่ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมเริ่มจากตู้เสื้อผ้าฮะเป็นกระจกลอนครับนี่เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้พร้อมกับเราก็ซ่อนไฟ LED เอาไว้ให้ด้วยนะครับและตรงนี้ครับเป็นกระจกเงาเจียปีครับลายข้าวหลามตัดนั่นเองนะครับนี่เป็นการเล่นลวดลายนะครับให้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นพร้อมกับบิ้วชั้นต่างๆขึ้นมาให้แบบนี้นะครับทั่วห้องเลยครับคุณผู้ชมครับและในโซนของตรงนี้นะครับก็จะมีกระจกบานใหญ่เอาไว้ให้เลยครับเวลาที่คุณผู้หญิงนะครับแต่งตัวส่องกระจกต่างๆรวมทั้งตู้ตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมเอาไว้สำหรับใส่เครื่องประดับต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะมีเบาะเอาไว้ให้นั่งสำหรับเวลาเจ้าของบ้านนะครับหยิบเครื่องประดับต่างๆมาปุ๊บสามารถนั่งใส่เครื่องประดับตรงนี้ได้เลยนะครับและตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นช่องรับแสงนั่นเองนะครับที่เราเปิดโล่งเอาไว้แบบนี้เพื่อให้แสงส่องเข้ามานะครับรวมทั้งบริเวณนี้ด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตู้ครับที่เราทำการบิ้วขึ้นมาให้ใหม่ทั้งหมดเป็นตู้ขนาดใหญ่นั่นเองครับและอีกหนึ่งจุดนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าห้องน้ำครับเราก็ทำการบิ้วประตูบานคู่ขึ้นมาให้แบบนี้ด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสวยงามไหมฮะนี่เสร็จแค่ 95% เท่านั้นนะยังเจ๋งขนาดนี้เลยเมื่อไหร่เสร็จครบ 100% ครับแชมป์จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารีวิวแบบจัดเต็มทุกห้องทุกมุมอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากให้บริษัท Together Design 88 ของเรานะครับไปช่วยดูแลบ้านของคุณ search ไปได้เลยครับพิมพ์ไปเลยครับว่า Together Design 88 นั่นเองนะครับมีทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Line เพจ IG YouTube และก็เว็บไซต์นั่นเองนะครับเรามีครบทุกช่องทางอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมติเกิดว่าคุณไม่อยากให้งบประมาณของคุณต้องบานปลายออกไปอยากให้ได้บ้านที่สวยงามตามที่คุณใฝ่ฝันให้นึกถึงเลยครับ Together Design 88 นั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วฮะครั้งหน้าผมจะพาไปที่ไหนติดตามให้ดีครับ